สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม 9yin นะคะ อันนี้ก็เป็นยอดเขาทงเทียนชั้นที่ สิบหก นะคะ ก็ยังแบบ เรามาเปลี่ยน skill กันซะหน่อยดีกว่า ทีมงานอยากใช้ skill ของกงอะ่ะ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ธนูใช่ไหม อ้าว ไม่มีเหรอ มันควรอยู่ในชุดวิชาพิสดารใช่ปะ โอเค สักครู่หนึ่งนะคะ มาสัมผัสได้อย่างหนึ่งคือ skill delay โคตรนานนะคะ จำไม่ได้แล้วนะคะว่า skill เป็นยังไงบ้าง ไอ้ยะ อันนี้ skill ประชิดตัว เลิกคุย จอบอ มอนยังไม่ดูเดือดเท่าไหร่นะคะ โคตรเท่เลย <laughs> อุ๊ย สะอึก อุ๊ย สะอึก สะอึก เดี๋ยว เราเจอบอสซ้ำกันมั่งยังวะ ระวังชื่อหลุดด้วยนะ อุ้ยบอสตัวนี้ดุ ดูดิ ควบคุมสุด อูตามด้วย ดูเดือดจังวะ skill delay โคตรนานเลย เฮ้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่า delay ไวนะ โคตรโหด อีกแล้ว อันนี้ตัวเดิมปะเนี่ย อุ๊ย ไม่ใช่ตัวเดิม พื้นที่เขตเวทีประลอง จอมพลังต่างแดน ออกมาแล้วยังไงอะ อุ๊ย ยิงไม่ได้ ต้องเข้าไปเหรอ ยังไงอะ หลังออกจากพื้นที่จะเพิ่มสถานะเสียประโยชน์ติดกันสามครั้งเท่ากับล้มเหลว เดี๋ยว เดี๋ยว มันผลัก อ้าว ล้มเหลวเลย เดี๋ยวนะ ก็มันผลักเราออกไปอย่างนี้ให้ทำยังไงอะ เอาใหม่ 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 ผลักนอกวงสามครั้งเท่ากับล้มเหลว หรือว่าเราต้องเป็นฝ่ายผลักเหรอ อ๋อ นี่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  skill อ๋อ เออ ขอโทษไม่ได้สังเกต อ๋อ เราต้องผลักให้เขาออกจากนอกวงไปนะคะ นี่ เอา ต้องอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยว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  นี่ไง อันนี้หนึ่งครั้งแล้ว <laughs> คิดว่าแบบให้กด skill อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้สังเกตไงว่ามันมี skill พิเศษเพิ่มเข้ามา อันนี้โอเค สังหารยอดฝีมือต่างแดน เรื่องใช้กำลังละถนัดนักพูดเลย เรื่องสมองขอยอมแพ้ เรื่องกำลังถนัดมากนะคะ คือมันดีตรงที่ว่าบอส เอ่อ เรียกว่าจอมยุทธต่างแดนดีกว่า มัน มันติด ซี ซี อะค่ะ เพราะว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีโอกาสที่แบบว่าเรียกว่าอะไรอะ ช่วงชิงการใช้ skill ได้นะคะ อุ๊ย มึน อุ๊ย มึน อยากเล่นด่านเมื่อกี้อะ ดู เล่นตอนแรกดูโง่ดี <laughs> คือ คือไม่ได้อ่านอะไรเลยเมื่อกี้ โอ้ มึนรัวๆ โอ้ มึนเก่ง เฮ้ย อันนี้สวย อันนี้ก็สังหารผู้นำต่างแดนเหมือนเดิมนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมีคนกระตุก อุ๊ย เอามันไม่เดินมาบอก คิดเยอะ <laughs> คิดเยอะ คิดเยอะ กะว่าแบบยิงดักว่ามันเดินมาอะไรอะ อุ้ย เฮ้ย เขาตาย เมื่อกี้โดนอะไรอะ <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปริศนาเอ๋ยจงซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่ เมื่อกี้โดนอะไรตายเฉย ทำไมอ่ะ ถูกผลักตกบันไดงี้หรอ ตื่นเต้นมาก มีโอกาสทำเอฟเฟกต์ใกล้ตายให้ตายทันที ตื่นเต้นมากคืออะไรวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเรา ค่อยๆไขปริศนากันไปนะคะ มันมีให้อ่านก่อนไหม ดูหมิ่นศัตรูไม่คิดเคลื่อนไหว สังหารผู้นำต่างแดน มีโอกาสตายทันที กระบวนท่าไม่มีหยุดเข็มย้อนเกต ชิบหายถูกระงับวิชาตัวเบา เดี๋ยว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  คือต้องหลบเหรอหรือว่ายังไงแล้วคือถูกระงับวิชาตัวเบาอย่างนี้จะหลบไงก่อน ดูดิมันระงับวิชาตัวเบาโหดมากเลย มีหญ้าให้มีหญ้าให้ศัตรูเก็บอีกแล้วนะคะแต่ว่าไม่ได้มีไว้ให้เราเก็บนะคะแล้วคือโดนระงับวิชาตัวเบาโหดขนาดนี้ทำไงวะเนี่ย อย่าประชิดตัวดีที่สุดนะคะ ความจริงอ่ะควรเอา skill ลูกดอกมารู้ปะ อืม จานเมฆครึ้ม โดนวิชาตัวเบาอีกแล้ว พยายามหลบ skill ไปเรื่อยๆนะคะอย่ายืนขาตาย เรียบร้อย เอาใหม่ พอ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 จะจับจังหวะได้แล้ว <laughs> หมายถึงพอจะจับจังหวะได้นะ ไม่ใช่ว่าแบบพอพอ โหดจังวะ คือมันไม่ได้โหด มันขี้โกง มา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  เฮ้ยด่านนี้ยากอะ ยากเลย แล้วคือปัญหาคือเรื่องโดนระงับวิชาตัวเบานี่แหละ ปล่อยฉัน แล้วทำยังไงอะถูกดูดน่ะ กุญแจไร้ชีพ ดูดิจะตายอีกแล้วอะ ตายอีกทีทีมงานจะเอา skill ไอ้นี่มาเล่นแล้วนะคะ skill ลูกดอกปายับพูดเลย อะไรคือสถานะตื่นเต้นวะ ตายรัวๆอีเวน เอาลูกดอกลวงหลงไปกิน เราจะแบบมองไม่เห็นหน้าศัตรูนะคะ เราจะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น รู้จักนารูโตะเปล่า <laughs> วิ่งไปเคลี้ยงอาวุธไปอ่ะ มึงไม่ต้องจับ เอาจริงๆ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เจอลูกดอกลวงหลง skill นี้ไร้พ่ายนะพูดเลย จับไม่โดนนะดิ <laughs> คือด้วยความที่ว่าลูกดอกนี่มันเป็น skill เดียวนะคะ ที่เราสามารถวิ่งไปปาไปได้อะ ยอมหรือยัง ยอมหรือยัง โคตรขี้โกง <laughs> ถามว่าบอสเหรอไม่เรานี่แหละ อันนี้ก็คือเป็นบอสของชั้นที่เท่าไหร่เนี่ย ชั้นที่ ดูก่อนนะคะ เป็นบอสของชั้น ยี่สิบ นะคะ เรียกได้ว่า คือมันมีสถานะตื่นเต้นเพิ่มเข้ามาทีมงานไม่รู้ว่ามันคือสถานะอะไร คือ คือรู้อะว่ามันสถานะอะไร แต่ไม่รู้ว่าวิธีแก้มันคือยังไงนะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่ว่าจะตีเราตายได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นคนไหนนะคะ ที่มีทริคอะไรดีๆก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆเอาไว้นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนไม่ได้มี skill ลูกดอกลวงหลงแบบทีมงานนะคะ <laughs> เพราะ คือแบบ ต้องยอมรับจริงๆว่าแม้แต่ skill ธนูก็สู้มันไม่ได้ <laughs> ก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบว่าด้วยความที่ว่าธนูอ่ะมันเราต้องหยุดก่อนเพื่อยิงใช่ป่ะ แล้วบางทีบอสมันสวนกลับมา แต่ว่าไอ้ลูกดอกลงหลงเนี่ยคือมันวิ่งไปปาไปได้ แล้วมันก็เกิด damage ด้วย นี่ทีมงานยังไม่ได้เคลือบพิษบนลูกดอกนะคะ ก็นับว่าต้องขอขอบคุณลูกดอกที่สามารถช่วยช่วยกู้หน้าเราจากชั้น ยี่สิบ ขึ้นมาได้เนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมนะคะว่าสำหรับชั้น ยี่สิบ เนี่ยใครมีเทคนิคดีๆ นอกเหนือจากที่ว่าทีมงานใช้ skill ลูกดอกปามันก็สามารถคอมเมนต์บอกเพื่อนๆของเราไว้ได้นะคะ ว่าเราจะแก้ไขมันอย่างไร โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ